หลังจากที่เราได้คีย์เวิร์ดมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเอามาวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่าคนที่เขาค้นหาคำนี้เนี่ยนะครับเขาต้องการอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่า search intent นะฮะจุดประสงค์ของการค้นเนี่ยคืออะไรนะครับ เพราะว่าสมมติว่าผมได้คีย์เวิร์ดมาหนึ่งอัน แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าคนเนี่ยเขาต้องการอะไรนะฮะซึ่งวิธีการเนี่ยนะครับก็ไปที่นะครับ YouTube เสร็จแล้วเราลองพิมพ์นะครับในหน้า TikTok ไป ให้เราสแกนนะครับตั้งแต่อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับแล้วก็หาจุดร่วมครับสรุปแล้วเนี่ยไออันที่มันอยู่อันดับต้นๆเนี่ยเขาทำเนื้อหาประมาณไหน และจุดประสงค์ของคลิปเหล่านี้เนี่ยเขาพาคนดูเนี่ยนะครับไปดูอะไรครับไปทำอะไรครับที่มันเป็นผลลัพธ์ เรามองหาให้เจอนะครับแก้ปัญหาอย่างไรผลลัพธ์คืออะไร ความต้องการของคนดูคืออะไรนะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะคลิปเหล่านี้ แล้วก็ไปดูคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แต่ละคลิปว่าเขามีคำถามอะไรที่คลิปเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ ไม่ได้ทำให้เราโน้ตคำเหล่านั้นออกมา เพื่อที่ว่าจะมาเป็นองค์ประกอบในการทำคลิป ไม่ต้องเป็นต้องคลิปเดียวก็ได้หลายๆคลิปก็ได้